สวัสดีค่ะ โฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ พาเลาะนะคะ ตลาดนิคมอุตสาหกรรมบางปู ช่วงเย็นค่ะ
เป็นแม่ค้าซื้อมาสองหลัง
วันนี้ก็คือพามาชมร้านของคุณแม่ยุพินนะคะ ขนมฝักบัวแม่ยุพินค่ะ
ซื้อง่ายครับ ไม่ต้อง
กรอบหวานมันอร่อยนะคะ
แม่ค้าซื้อได้หมด
สูตรโบราณค่ะ เป็นขนมฝักบัวนะคะ
ลุงซื้อมาขายไปหมดแล้วบ้านสองหลังแล้ว
นี่นะคะ ขนมฝักบัว นี่นะคะ หยอดลงกระทะค่ะ
น้ำด้วยจ้าร้อนๆนะคะ ได้นะจ๊ะก๋วยจั๊บน้ำข้นเลยค่ะ
คุณพี่ขายมานานหรือยังคะ
อ๋อนานแล้วจ้า
ขายนานแล้ว หลายปีแล้วคะ
ครับหลายปีแล้วจ้ะ
นี่นะคะ
เป็นสิบกว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วนะคะ นี่สุกก็เอาขึ้นจากกระทะนะคะ แล้วก็ลงใหม่ไวมากค่ะ ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งก็แป๊บเดียวสุกนะคะ นอกจากมีขนมฝักบัวแล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ คุณพี่เขาก็นี่นะคะ
กี่
ขาย
กี่
เขาเรียกข้าวจี่นะคะ
ไม่ทันอยู่เดี๋ยว
ข้าวจี่ค่ะ
<laughs> หมดแล้วนะจ๊ะหมดแล้ว
ข้าวจี่หมดแล้วเหรอคะ
จ้าเหลือแค่นี้แล้วจ้ะ
นี่นะเหลือแค่5แผ่นแล้วค่ะ ขายมา เหลือแค่5แผ่นนะคะ
<laughs> หลายครั้ง
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือที่ชุบนะคะ วันนี้ข้าวจี่ขายกี่แผ่นแล้วคะ
100 แผ่นจ้า
100แผ่นเหรอคะ ข้าวจี่100แผ่นเหลือแค่5แผ่นค่ะ ขายดีมากๆเลยนะคะ
แผ่นละ10 บาท
แผ่นละ10บาทค่ะ ไม่แพงค่ะ นี่นะคะ เหลือนี่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จาก100แผ่นก็เท่าที่เห็นค่ะ ก็ขายดีนะคะ นี่บนเตาค่ะ
ได้นะจ๊ะก๋วยจั๊บน้ำข้นเลยค่ะ
ข้าวจี่ยืนตรงนี้หอมมากเลยค่ะ หอมค่ะ
เยอะเดี๋ยวมันขายไม่หมด
สูตรคุณลุงนี่ขาย100แผ่นนี้พักเดียวนะคะ เดี๋ยวไปชมขนมฝักบัวนะคะ ขนมฝักบัวก็ราคานี่นะคะถุงละ20 บาทค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เขียวๆน่ารับประทานค่ะ ข้าวจี่ไปอีกแล้วนะคะ2แผ่น เหลือ4ค่ะ นี่ค่ะบนเตานะคะ ก็สินค้าขายออกได้เรื่อยๆนะคะ คุณพี่ก็ ชื่อร้านเจ๊นงนะคะ ไม่ใช่นะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ขนมฝักบัวแม่ยุพินนะคะ กรอบหวานมันอร่อยค่ะ เป็นสูตรโบราณนะคะ
กินอะไรอะเมย์ วิตามินซี
คลิปนี้โฟนๆฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ